ก็ยังไม่รู้ว่ามีใครลาออกอีกกี่คนนะครับก็ <coughs> เสียดายคนเหล่านั้นไป ที่จริงผมก็ไม่ทราบคุณสาธิตจะลาออก เพียงแต่ว่า เขาบอกว่าเขาจะไม่มาประชุม ผมถามว่าเหตุอะไรผมบอกเขาล็อกไปหมดแล้ว มาก็ไม่มีประโยชน์ ผมก็ขอร้องว่ายังไงก็ขอให้มาก็แล้วกันเขาก็มา แต่มาแล้วลาออกนี่ก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นครับขอเสียดายคนที่ เป็นกำลังสำคัญ คนไม่เกี่ยวกับสสหลายคนก็แจ้งลาออกคนติ้งต่างอะไรที่เคยสนับสนุนพรรคก็ไลน์มาขอลาออกครับก็เข้าใจครับด้วยความเห็นใจคนที่เขาห่วงใยเขารักพรรคครับแต่ว่าเมื่อท่าน ยอมผิดคำพูดเพื่อมาเป็นเองเมื่อวานนี้ก็ท่านก็ประกาศ ชัดเจนหนึ่งก็คือว่าหนึ่งสิ่งที่ผมได้พูดเอาไว้ก็คืออย่าให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคอะไหล่ เพราะนั้นในความคิดที่ดิ้นรนอยากเป็นรัฐบาลไปร่วมเขาเนี่ย ก็คงไม่ควรจะเกิดขึ้น ที่ประชาธิปัตย์ได้รับการยอมรับเป็นสถาบันการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เพราะอยู่นานเสมอไปหรอก ถ้าอยู่นานแล้วโคตรโกงโกงทั้งโคตรหัวหน้าติดคุกก็ไม่มีใครยอมรับความเป็นสถาบันการเมืองแต่ มันทุกคนก็ห่วงว่า <coughs> ต่อไปนี้มันจะตกต่ำมากกว่านี้ไหม มันมีหรือจะต่ำกว่านี้ ในเมื่อครั้งนี้ระบบบัญชีรายชื่อได้3คน มันไม่มีนะครับในอนาคตจะดีชั่วยังไงเนี่ยมันไม่ควรจะต่ำกว่า3คนแล้ว ครั้งนี้มันควรจะเป็นผลงานของท่านจุรินทร์กับท่านเฉลิมชัยกับคณะกรรมการชุดนี้ที่บริหารมาจนกระทั่งผลออกมาอย่างที่เราได้เห็น ฝากเพราะว่าเขาขอให้ยึด อุดมการณ์พรรคเอาไว้ถึงแม้ว่าจะไว้วางใจได้ไม่เต็มที่ก็ตามแต่ฝากว่ากรรมการบางคนที่ยังรักห่วงพรรคอยู่ขอให้ช่วยกันดูแลอย่าให้เขาเอาพรรคไปหากินนี่ก็ฝากเอาไว้ครับ